น้องอีกตัวหน้ารั้ว อีกตัวอยู่ในบ้านปั๊มยาแป๊บนึงนะ กูดิ่งไกลไปวะ
เอ้าไม่เอ้ยมีพี่มี
1 2 3 4 5
มี
หนึ่ง
มี5ตัว2 ตี
ตัวหนึ่ง
อืม
เจ็บมากพี่เจ็บมากหันขวาเจอเลยพี่
อุ้ยยิงโดนเพื่อนเข้าไปข้างนอก
น็อกแล้วพี่
โอเค
ผมไม่มียาวอ่ะ
นี่ยางหลังน้อง ฮะ
มาผมวิ่ง
อ๋อ โอเค
สองตัวสองตัว
เฮ้ย
เจ็บมากตัวหนึ่งพี่
ล็อกอ่ะฮะเฮ้ยล็อกข้างไหนอะแต่เรากำระเบิด
ออกบ้านไหน
ล็อกละ ล็อกละตรงนี้ล็อกละ
โอเค
เหลือบ้าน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 
โอ้โห อยู่ตรงนู้นเลยอยู่ไกลเลย เล่นกันได้อยู่
อุ้ยโอ้โหโดดสูง
ไอ้เหี้ยไอ้ กูโดดทำไมเนี่ย
นั่นแหละสิ
เล่นก่อนไม่ต้องรีบน็อกแรก เสียงใกล้นะไอ้เสียงใกล้
น่าติดจับเพิ่มเหมือนกันนะ จับเพิ่มกันนะ
มีตัวหนึ่งพี่
ปั๊มยาอยู่ป่า
เฮ้ย โอ้ไม่ครับ
ตาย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 
ไอ้เหี้ย อยู่ดีก็มาหลัง
ใช่กูได้ยินเสียงตีนซ้อนไงกูเลยอยู่ตรงนั้นต่อ กูเดินด้วย ทำไมพี่แกเงียบจังเลย แต่ ไอ้ตัวนี้มันคนละที่ใช่ไหมไอ้ตัวสุดท้าย
ใช่พี่คนละที่
ตอนแรกมันยิงน็อกหรือว่ายังไง
เฮ้ยอยู่นู้นโอ้โห เดี๋ยวหลบหลังฟังก่อน
มีสองตัวนะพี่ มันเปิดน็อกได้เนี่ยเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ยนั่นน่ะ เสียงน่ะ
ระเบิดไม่มี
เฮ้ย บ้านขวาพี่
เฮ้ยในบ้านไหนมีตัวในบ้านมีตัวในบ้าน
ว่าไหน
อ๋อในบ้านครับพี่เฮ้ยขวาขวาขวาเจอ
น็อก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 ในบ้านน็อก
ระวังนะอาจจะไม่อีกนะ
น็อกอีกตัวหน้ารั้ว อีกตัวอยู่ในบ้านปั๊มยาแป๊บนึงนะ
เออ
ทำไมกูเดินไม่เจอใครเลยวะ
มันเหลือตัวเดียวนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่อีกตัวอยู่ในบ้าน
ใช่บ้าน กูเดินไม่เจอใครเลยวะ
กูก็ตกใจเหมือนกันไอ้เหี้ยแม่งลุกมาต่อหน้ากูเลย
เฮ้ยเจ็บมากพี่อยู่ข้างหัวอยู่ข้างบ้านเลยข้างบ้านเลยพี่
นี่ไหน นี่ไหน
ข้างบ้านฝั่งนู้นนะพี่ฝั่งกำแพงฝั่งนู้นแต่มันไม่ได้อยู่นอกกำแพงนะอยู่ข้างบ้าน
โอเค
นี่ขับรอดดิ
ใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวมัน report เอา